คณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจังหวัดกระบี่ได้ลงพื้นที่เพื่อทำหน้าที่กัลยาณมิตรนำข่าวบุญโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ไปแจ้งให้ผู้มีบุญได้รับทราบค่ะ โดยได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้าน ร้านค้า รวมถึงตลาดต่างๆ เพื่อเชิญชวนชายแมนๆเข้าร่วมโครงการ เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้บวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยผู้นำบุญชวนบวชทุกท่านนะคะ ก็ได้ทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ได้ประชาสัมพันธ์โครงการเป็นข้อมูลให้ชายแมนๆได้ใช้ในการตัดสินใจบวชค่ะ โดยการทำหน้าที่ครั้งนี้นะคะ ก็สำเร็จมีชายแมนๆนะคะหลายท่านตัดสินใจกรอกใบสมัคร ท่ามกลางการอนุโมทนาบุญของญาติพี่น้อง และผู้นำบุญชวนบวชค่ะ สำหรับบรรยากาศการทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรจังหวัดระยองนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ชวนชายแมนๆบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ถึงหน้าประตูบ้านเช่นเดียวกันนะคะ โดยได้รับความสนใจจากชายแมนๆมาสมัครบวชหลายท่าน ซึ่งการทำหน้าที่ของคณะกัลยาณมิตรจังหวัดระยอง ได้ลงพื้นที่กันทุกวันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ถึงตัวถึงใจเพื่อให้ได้เป้าหมายเป็นหลักค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คณะกัลยาณมิตรได้ลงทำหน้าที่อย่างทุ่มเทเสียสละเวลาโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทุ่มกันสุดกำลัง เพื่อให้พระพุทธศาสนาสืบทอดให้ยาวนานที่สุด นอกจากนี้ทีมงานยังได้กล่าวถึงเคล็ดลับ ก่อนลงพื้นที่ในการทำหน้าที่ชวนชายแมนๆมาบวชว่า ต้องนั่งสมาธิก่อนลงทำหน้าที่ และที่สำคัญความสมัครสมานสามัคคีในทีมต้องพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ